ตอนนี้ก็มาถึงงานที่แล้วครับกำลัง ทำการ หมุนตู้ครับพรมครับเพื่อ เข้าในงานครับบ้านเจ้าภาพครับผมเนี่ยรถเวทีอย่างเงี้ยมัน ง่ายครับในการจอดเล่นครับผมครับมีตู้หมุนมีระบบเสียง ข้างบนครบนะครับผมครับ มีเฮียจิตไปแล้วปั๊บครับผมครับทีมงานคู่หลายเมียครับผมครับกำลังจัดการครับผมครับ เขาว่าจะไปอยู่ลาวแล้วนะครับขอติดใจคนลาวมากครับผมครับ ทีนี้จากตรงนี้มีคนไปเลยเบื้องแน่หรอบางคนมีคนบ่ นี่ก็เวทีลิ้นชักครับนี่ก็เป็น ระบบไฮดรอลิกนะครับตรงนี้ออกมานะครับผมครับนี่วิธีการออกมาครับผมครับ ก็จะมีเวทีอีกชั้นหนึ่งนะครับในการออกมาครับผมครับจะมี2 step นะครับ ข้างบนก็อีก step หนึ่งนะครับผมครับ ทีนี้ข้างบนครับทีนี้มาเปิดปีกเปิดปีกหน่อย ครับนี่ก็จะเอานี่อีกชั้นหนึ่งนะครับจะเป็น2ชั้นครับผมครับ ดูครับเวที ใหญ่มากครับผมสำหรับคันนี้ครับผมครับคันนี้ก็เป็น6ล้อisuzuย้ายวิเศษนะครับผมครับคันนี้เป็นย้ายวิเศษจากโรงงานเลยนะครับผมครับ นี่ข้างบนก็กำลังเปิดปีกขึ้นนะครับผมครับ ข้างบนกับเพียจูนี่ครับผมครับยังมีตู้บนอีกครับผมครับนู่นครับลายเลขข้างบนอีก8ใบนะครับ ในการใช้งานจอดเล่นโดยเฉพาะนะครับผมครับ เห็นไหมข้างบนก็จะมีไฟติดครบเลยนะครับติดไฟครบเลยครับผมนานๆได้มารีวิวให้ดูอย่างนี้สักทีนะครับผมครับ นี่ครับผ้านะครับตู้สกาแล้วก็มีปิดผ้าไว้นะครับ เพื่อ ในการไปงานเจอฝนครับผมครับ ผมนี่ก็มาส่งลูกค้าแล้วก็มาพลิกเสียง มาเก็บงานโอ้ครบทุกอย่างครับสำหรับเรามาทำงานให้ลูกค้าครับผมครับวันนี้ก็มาส่ง2คันครับรถแห่ อีกคันหนึ่งเฮงๆนะครับผมครับเฮงๆแล้วก็คันนี้ก็มางานแถวนี้แล้วก็มาส่งงาน2คันพร้อมกันเลยเพราะว่าโรงงานครับไม่มีที่จอดแล้วครับผมครับตอนนี้ครับ
พบคนคู่ควรเจ้ารีบทิ้งใจหายฮักบอกให้เดินเงาเงาซึมซึมนอใจ เรงวาสนาฮักเจ้าเท่าฟ้ายังอายวันที่เจ้าเดินจากไปหัวใจอายทรมาน เตรียมตัว สองคำนั้นแหละยังหักยังแพ้กันใจอายยังจริงโทษหาสุมือไปยังบอกสุฟังสุฟังไอ้ที่ส่งแรงใจเธอไปใส่ไอ้ที่ค่อยเป็นเพื่อนจากไปเดือนเลื่อนมาเป็นวันไทยวันที่เตรียมไปตายว่าเธอบอกกับพี่ว่าเจ้ากันจะหนีซะเลยอายหักเขา
เราเอา ตายามหอดหมดเอาได้สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องยังห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนานไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกอารำเพอหาคนมาจา สวัสดีทีมงานเจ้าภาพอย่างเป็นทางการด้วยนะจ๊ะ น้องเขามาผู้เขาใหญ่น้องมานั่งให้หัวทองกันเด้อกัน